ซึ่งบอร์ดตัวนี้ก็จะครับบรรจุครับ IC FT นะครับ 232RL ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะแปลงข้อมูลจาก USB นะครับ ให้เป็น Serial Port COM เข้าสู่ตัว MCS-51 ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้เบอร์ของ NXP นะครับ P89V51RD2FA นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้ง driver ของ ครับ FT 232RL ตัวนี้ก่อนได้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งครับ แล้วก็ driver สามารถดูได้จากเว็บไซต์นะครับ ต่อ USB เข้ากับตัวบอร์ดนะครับ จะเห็นว่าก็จะมีไฟครับที่ติดอยู่นะครับ แสดงสถานะเกี่ยวกับ power ของ ตัวไฟที่จ่ายให้กับวงจรนะครับ ขอตรวจสอบเกี่ยวกับตำแหน่งของพอร์ตคอมที่ เราต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ ก็สามารถมาที่ตรง My แล้วก็มาที่ Manage นะครับ Device Manage นะครับ พอร์ตนะครับ COM LPT นะครับ ตอนนี้นะครับ ในตำแหน่งของคอมพิวเตอร์จะเห็นว่าเป็นตำแหน่งพอร์ตคอมที่ 7 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจเราสามารถที่จะ ถอดออกแล้วก็ดูว่าตำแหน่งที่เราสงสัยว่าจะเป็นครับตำแหน่งของพอร์ตคอมที่เราต่อกับบอร์ด MCS ตัวนี้อยู่ได้นะครับว่า หายไปไหมครับผม โอเค ตอนนี้จะเห็นว่าครับ พอร์ตคอมนะครับของเราจะหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเป็นตำแหน่งพอร์ตคอมที่ 7 นะครับ ที่เป็น Serial Port นะครับ แล้วเราต่อเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้จะเห็นว่าครับ USB Serial Port นะครับคอมที่ 7 นะครับ จะกลับมาแล้วครับ โอเค เราแน่ใจได้แล้วนะครับว่าตอนนี้ครับตำแหน่งของครับพอร์ตคอมหรือว่า USB ที่เราต่อนะครับเป็นตำแหน่งที่คอม 7 นะครับ ก็มาอัปโหลดครับ โปรแกรมเข้าสู่ตัว MCS ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ครับ มอนิเตอร์เกี่ยวกับอุณหภูมินะครับ เก็บ Data Log ครับ เกี่ยวกับอุณหภูมิครับ เป็นตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นขอเปิดโปรแกรม Magic ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่อัปโหลดครับ โปรแกรมที่เราเขียนขึ้นเข้าสู่ตัว MCS-51 ตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมได้ตั้ง device ครับ ของ ครับ MCS-51 ตัวนี้แล้วนะครับ เป็น 89V51RD2 นะครับ โอเคนะครับตำแหน่งพอร์ตคอมที่ 7 ถูกต้องนะครับ baud rate อยู่ที่ 9600 นะครับ ตำแหน่งของตัวนี้ครับ เซตตามเลยนั้นได้เลยนะครับ งั้นก็มาครับ ยังตำแหน่งที่ครับ ไฟล์ที่เราจะอัปโหลดเข้าสู่ตัว MCS ตัวนี้นะครับ กด Open กด Start 1 ครั้งนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าครับจะขึ้นมาบอกให้เราครับกด Reset 1 ครั้งนะครับ เป็นการกด Reset ที่ตัว MCS ตัวนี้นะครับ ตอนนี้จะขึ้นคำว่า Finish แล้วครับ ก็คือสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับว่า โปรแกรมที่เรา อัปโหลดเข้าสู่ตัว MCS ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงครับ ก่อนอื่นผมขอเปิดโปรแกรม ครับที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ เป็นโปรแกรมมอนิเตอร์เกี่ยวกับ อุณหภูมินะครับ ตั้งตำแหน่งพอร์ตคอมที่ 7 นะครับ ก่อนอื่นผมขอต่อครับ Digital Temp Meter นะครับ ตัวนี้ครับผม เข้าสู่ตัวครับ MCS board ตัวนี้นะครับ ส่วนไฟ 5 โวลต์ก็สามารถต่อที่บอร์ดได้เลยนะครับ กด Connect นะครับ กด Start ดูครั้ง โอเคแล้วนะครับ เป็นโปรแกรมมอนิเตอร์นะครับ เกี่ยวกับอุณหภูมินะครับ ควบคุมอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวขอดู Data Logger ก่อนนะครับ